โยโยโยสวัสดีครับผมทุกคนครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Base นะฮะก็ซึ่งผ่านมาช่วงหนึ่งแล้วนะครับที่ Call of Duty ของเราเนี่ยไม่มีการอัปเดตอะไรเข้ามานะครับทุกคนก็ตอนนี้เนี่ยผมต้อง spoil ทุกคนไว้ก่อนนะครับว่าสิ่งที่จะเข้ามาใหม่ในช่วงนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามีอะไรที่โคตรตื่นเต้นครับปืนใหม่หรือว่าการ buff การ nerf ใหม่รวมถึงโซน map ใหม่นะครับในช่วงของการอัปเกรดเนี่ยจะมีเข้ามาในส่วนของ Battle Royale ด้วยนะครับก็มีอะไรเข้ามาเยอะมากมายมากๆนะครับในช่วงนี้เนี่ยผมว่ามันจะเป็นช่วงปรับตัวนะครับที่มีคนถามเข้ามาผมมากเหมือนกันนะครับว่าการตั้งค่าเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับรวมถึงการตั้งค่าทั้ง BR และก็ Multiplayer นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยขอเป็นสาระหน่อยละกันนะครับทุกคนแล้วใครที่อยากเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อๆไปเนี่ยทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กับผมด้วยนะครับคลิปนี้อย่างน้อยเนี่ยผมขอประมาณ 500 ไลค์ได้ไหมครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับเราจะได้มาแบบมีเทคนิคแล้วก็มีการรีวิวอะไรใหม่ๆด้วยนะครับและตอนนี้เนี่ยผมอาจจะพูดแปลกๆนิดนึงนะเพราะว่าผมเป็นร้อนในที่ลิ้นนะครับ มันจะเลือกเป็นทำไมตรงนี้ <laughs> เฮ้ยเพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะมีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะนี่ไงล่ะ OverTopup ร้านเติมเกมชั้นนำสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพียงแค่ 3 ขั้นตอนง่ายๆ 1. เลือกแพ็ค 2. โอนเงิน 3. ส่ง ID ให้ทางร้านเติม
เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะเพียงเท่านี้ก็รอ CP เด้งเข้าตัวได้เลยหากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่านะครับในวันนี้ก็เป็นคลิปนะครับที่ผมจะมาสอนการตั้งค่าทั้ง Multiplayer แล้วก็ Battle Royale นะครับซึ่งมีหลายคนเนี่ยอาจจะพอรู้แล้วนะครับว่าผมเนี่ยได้ทำการฝึก Battle Royale ด้วยรวมถึง Multiplayer ก็เล่นเป็นประจำนะครับใน Multiplayer เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าผมขึ้น Legendary มาตั้งนานแล้ว แล้วก็ส่วน BR นะครับผมก็เพิ่งจะขึ้นมานะครับก็ขึ้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ค่อยมีเวลาเล่นจริงๆจังๆอีกแล้วอ่ะก็จะไปเล่น Multiplayer ซะส่วนใหญ่อยู่เช่นเดิมนะครับแต่ BR ก็เล่นบ้างนะครับตอนนี้ก็ rank Legendary แล้วแหละก็ขึ้นง่ายอยู่นะครับในส่วนของ BR นะในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกข้อข้องใจหลายๆคนนะครับที่ยังถามมาอยู่ว่าปุ่มหมอบปุ่มนอนใน BR เนี่ยมันปรับยังไงนะครับรวมถึง Multiplayer เนี่ยการตั้งค่าเนี่ยยังมีคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับว่าในปุ่มตรงกลางเนี่ยมันเซตยังไงนะครับให้มันมีอะไรแบบนี้นะครับเอาเป็นว่าก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูของส่วนของ Multiplayer ก่อนละกันนะครับว่าการตั้งค่าของผมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับทุกคนซึ่งการตั้งค่าของผมนะครับผมจะใช้เป็นการยิงแบบ Advanced นะครับเป็นการยิงเองนะครับไม่ใช่เป็นการยิงแบบอัตโนมัติหรือ Simple นะครับโอเคในส่วนนี้เนี่ยทุกคนผมขออธิบายแบบละเอียดเลยละกันนะครับขั้นตอนแรกนะครับในส่วนของฟันเฟืองทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับ ถ้าสมมุติว่ากดเข้ามาแล้วเนี่ยทุกคนก็จะเจอการปรับแต่งนะครับที่มีการปรับแต่งเนี่ยมันจะเขียนว่าเล็งยิงหรือว่ายิงทันทีรวมถึงมีให้เลือกหลายๆปืนด้วยนะครับอันนี้มันจะเป็นการยิงแบบทันทีเช่นเวลาที่เรากดยิงปุ่มยิงด้านขวานะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนไปดูนะว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าเรากดปุ่มยิงตรงนั้นไปใช่ไหมครับถ้าเราเลือกแบบเล็งยิงนะครับมันก็จะซูมอัตโนมัตินั่นเองนะครับมันจะซูมให้เราแบบทันทีเลยนะครับโดยเราไม่ต้องไปกดซูมนั่นเองแต่ว่าถ้าเราคลิกไปที่ยิงทันทีเนี่ยเวลาเรายิงไปนะครับก็มันจะไม่ซูมให้เราอัตโนมัตินั่นเองเช่นที่ผมปรับเนี่ยมันก็จะมีแค่ shotgun นะครับ shotgun ก็คือลูกซองนั่นเองนะครับเวลาที่เราเล่นลูกซองเนี่ยเราจะไปต้องซูมใช่ไหมก็เลยต้องมาติ๊กตรงนี้นะครับยิงทันทีอันนี้ขออธิบายสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับแต่นี้ก็เลือกปรับตามใจชอบเลยนะครับถ้าใครเล่น4นิ้วเนี่ยส่วนมากก็จะปรับเป็นยิงทันทีทั้งหมดเลยนะครับแต่อย่างว่าครับก็มีคนที่เล่น4นิ้วหรือ3นิ้วเนี่ยก็ยังมีคนที่เล่นแบบซูมอัตโนมัตินะครับแต่ก็มีบางส่วนนะครับที่เล่นแบบซูมเองอะไรประมาณนี้ในบางครั้งบางคราอะไรแบบประมาณนี้นะครับก็โหอธิบายงงสุดต่อไปนะครับก็จะเป็น loadout กำหนดเองปรับปุ่มนั่นแหละซึ่งปรับปุ่มเนี่ยทุกคนอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดใช่ไหมครับผมขออธิบายแบบที่มันสำคัญสำคัญแล้วกันนะครับซึ่งที่สำคัญอย่างแรกเลยประการแรกที่มีคนยังมาถามเยอะเหมือนกันนะครับก็คือปุ่มตรงกลางนะครับที่มันเป็นปุ่มเล็งทำให้เราเนี่ยเห็นศัตรูชัดขึ้นแล้วทำให้เราโฟกัสปุ่มกลางจอชัดขึ้นนะครับก็คือปุ่มนี้นั่นเองนะครับทุกคนเห็นไหมผมจะขยายขนาดให้ทุกคนดูนะครับนี่ฮะนี่นะครับผมก็คือปุ่มฟันเฟืองหรือปุ่มตั้งค่าของเรานั่นเองนะครับผมเนี่ยจะย้ายมาอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ปรับขนาดของมันนะครับให้เล็กที่สุดแล้วก็ความโปร่งใสเนี่ยก็ปรับเป็น100หรือว่าปรับเป็นอะไรก็ตามนะครับแต่จริงๆก็ปรับ100แหละทำให้มันเล็กที่สุดแล้วก็ทำให้ความโปร่งใสของมันเยอะที่สุดนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยโฟกัสกลางจอได้ดีที่สุดนะครับสำหรับใครที่เล่นลูกซองหรือว่าเล่นเป็น sniper เนี่ยก็น่าจะเห็นได้ชัดนะครับว่ามันค่อนข้างมีประโยชน์ทำให้เราไม่หลุดโฟกัสกลางจอนะครับยิ่งใครเป็นมือถือที่ค่อนข้างที่จะจอใหญ่อะไรแบบนี้นะครับบอกได้เลยว่าจำเป็นมากๆนะครับใช้ไปแล้วเนี่ยก็ทำให้เราแบบโฟกัสกลางจอได้ดีขึ้นทำให้เราเล็งยิงได้แม่นขึ้นนั่นเองนะครับส่วนปุ่มอื่นๆนะครับเช่นปุ่มนั่งปุ่มลุกปุ่มกระโดดปุ่ม reload กระสุนปุ่มเดินอะไรแบบนี้นะครับเอาเป็นว่าแล้วแต่ทุกคนถนัดเลยนะครับรวมถึงปุ่มแบบซูมปุ่มยิงอะไรประมาณนี้นะผมเนี่ยจะอธิบายอีกแค่2อย่างนะครับที่สำคัญสำคัญนะครับก็คือนี่ฮะทุกคนเห็นไหมครับปุ่มยิงปุ่มนี้เนี่ยมันจะเป็นปุ่มยิงด้านขวานะครับแล้วรูปลักษณ์ของมันเนี่ยลักษณะของมันนะครับก็จะเป็นเห็นไหมมันจะมีเหมือนมีเป้า scope นะครับอยู่ตรงที่รูปกระสุนปืนตรงกลางเลยนะครับส่วนอันที่มันอยู่ข้างซ้ายโดยปกติตอนแรกนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนเห็นไหมความแตกต่างของมันเนี่ยมันจะเป็นรูปลักษณ์ของแบบกระสุนเหมือนกันนะครับแต่จะไม่มีรูปของเป้า scope นะครับนั่นแหละซึ่งถ้าสมมติว่าตอนแรกนะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะทุกคนเนี่ยปุ่มยิงด้านนี้เนี่ยมันจะอยู่ด้านนี้นะครับแล้วปุ่มยิงด้านซ้ายเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วอันนี้เนี่ยผมขออธิบายก่อนว่าปุ่มยิงตรงนี้นะครับมันเป็นปุ่มยิงด้านซ้ายใช่ไหมครับและเวลาที่ผมบอกทุกคนเมื่อกี้นะครับคือการยิงทันทีกับยิงเองนะครับก็คือว่าถ้าเรากดปุ่มยิงตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเลือกเป็นซูมอัตโนมัติเนี่ยเวลาเรากดตรงนี้นะครับมันก็จะไม่ซูมให้เราเนี่ยทุกคนคืออันนี้เนี่ยมันจะเป็นปุ่มยิงที่ ยิงเลยไม่มีการซูมอัตโนมัตินั่นเองนะครับเราก็เลยต้องมาใช้เป็นปุ่มนี้นะครับเป็นการยิงแบบซูมนั่นเองนะครับซูมอัตโนมัตินะและเวลาที่ใครเล่น3นิ้วเนี่ยก็จะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นั่นเองนะครับแล้วปุ่มนี้เนี่ยก็จะซ่อนปุ่มไปนั่นเองซ่อนปุ่มไปแล้วก็ปรับขนาดคือขนาดมันก็ไม่เกี่ยวหรอกทุกคนแต่ว่าซ่อนปุ่มไปแล้วเนี่ยยังไงมันก็ไม่เห็นนะครับแล้วไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นปุ่มยิงด้านขวานะครับผมก็ย้ายมาด้านซ้ายเพื่อให้มันเนี่ยซูมเองนั่นเองนะครับก็อยู่ตรงนี้จริงๆถ้าสมมติว่าปรับขนาดใหญ่สุดใช่ไหมอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเลื่อนขึ้นได้ไม่สุดนะครับก็ปรับขนาดประมาณนี้แล้วก็เอาไว้ตรงนี้ต่อไปก็ขยายนะครับเอาเป็นว่าตรงนี้เนี่ยแล้วแต่นิ้วของทุกคนเลยครับว่าถนัดตรงไหนส่วนไหนหรือว่าปรับใหญ่ขนาดไหนผมก็ประมาณนี้แล้วก็ความโปร่งใสก็ปิดแบบสุดไปเลยนะครับทำให้เราเนี่ยมองได้ทะลุมากขึ้นแล้วก็จะไม่เกะกะมากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนอันต่อไปนะครับก็เป็นอันสุดท้ายแล้วแหละที่ผมจะมาอธิบายนะครับก็คือปุ่มเดินนั่นเองซึ่งปุ่มเดินเนี่ยผมขออธิบายแบบนี้ก่อนนะครับปุ่มเดินมันจะเป็นปุ่มเดินแบบขนาดปกติของมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับในตอนแรกผมก็จำไม่ค่อยได้นะผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าปุ่มเดินเนี่ยมีความจำเป็นค่อนข้างมากนะครับซึ่งถ้าใครเนี่ยเล่นมาตั้งแต่แรกเริ่มนะครับและปรับปุ่มวิ่งไปมาไปมาอะไรแบบนี้เอาทั้งเล็กทั้งใหญ่เนี่ยฝึกมาอะไรประมาณนี้ก็น่าจะเข้าใจนะครับถ้าสมมุติว่าเราแบบเอาปุ่มเดินนะครับที่ใหญ่หรือว่ากว้างประมาณนี้ปรับประมาณ 140% ใช่ไหมครับเวลาที่เราเดินเนี่ยเราสามารถมีรัศมีการแบบควบคุมได้มากขึ้นนะครับเช่นเวลาที่เราอยากเดินนะครับไม่ได้วิ่งเนี่ยเราก็ลากนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะทำให้เราแบบเดินเงียบๆอะไรแบบนี้นะครับไม่ได้เป็นการนั่งอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถทำได้แต่ผมเนี่ยเล่นใน multiplayer ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับก็ปรับมาให้ขนาดมันพอดีนะครับแล้วทำให้เราเคลื่อนย้ายซ้ายขวาหน้าหลังได้สะดวกมากขึ้นนะครับก็ผมปรับประมาณนี้แล้วปุ่มแบบปุ่มตรงนี้นะครับเนี่ยที่มันเป็นรูปคนวิ่งนะครับมันเป็นปุ่มที่เอาไว้สำหรับเวลาที่เราแบบเอาวิ่งตลอดนั่นเองนะครับถ้าเราลากไปถึงจุดนี้มันก็จะเป็นวิ่งให้เราอัตโนมัติโดยการที่เราเนี่ยไม่ต้องไปบังคับแล้วอะไรประมาณนี้ก็ปรับประมาณนี้แหละทุกคนเรื่องของการปรับปุ่มก็จบไปนะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นพื้นฐานละกันส่วน MP เนี่ยคือผมปรับประมาณนี้เลยผมขอไม่อธิบายอะไรมากละกันเพราะว่าผมปรับแบบนี้เนี่ยมันก็ดีสำหรับผมแล้วนะครับถ้าใครอยากเปลี่ยนแปลงนะครับก็ลองปรับใช้กันดูเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับมันเป็นแค่จุดเล็กๆนะส่วนต่อไปนะครับเรื่องของการเล็งยิงนะผมกดเพื่อเล็งผ่านกล้องนะครับปรับไปตามนี้ก็ได้นะครับสไลด์ขณะวิ่งอ้าวมีใครโทรมาอีกแล้ว ส่วนวิ่งตลอดนะครับก็เปิดแบบนี้ตั้งแบบผมแหละเอาง่ายๆ gyroscope นะครับก็เปิดนะครับสำหรับใครที่ถามผมว่า gyroscope เล่นหรือเปล่านะครับผมก็เล่นอยู่นะแล้วส่วน FOV นะครับ FOV เนี่ยผมขออธิบายสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เข้าใจละกันนะครับซึ่ง FOV นะครับมันเป็นการปรับระยะมุมมองนะครับที่เป็นมุมมองบุคคลที่ 1 เท่านั้นนะครับหรือว่ามุมมองของ multiplayer แหละเพราะว่า MP เนี่ยมันไม่มีมุมมองบุคคลที่3นะครับเหมือน BR ใช่ไหมแล้ว multiplayer นะครับเวลาปรับFOV เนี่ยคือมันจะเป็นการซูมจอเข้าไปนั่นเองนะครับคือถ้าสมมุติว่าเราเอา FOV อยู่ประมาณสัก 60 อะไรแบบเนี้ยจอของเราก็เหมือนจะอยู่ใกล้มากขึ้น ทุกคนเข้าใจไหมครับ เหมือนจอมันจะอยู่ใกล้ แล้วมุมมองของเราก็จะแคบลงครับ แต่อันนี้เนี่ยมันจะสำคัญหรือว่าเหมาะกับคนที่ชอบเล่นพวกลูกซองหรือว่า sniper นะครับ sniper ถ้าเราปรับ FOV แบบต่ำสุดเลยอะไรประมาณนี้นะครับ มันจะทำให้เราเล่นคูณ 8 แล้วเห็นศัตรูชัดมากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่สำหรับใครที่เล่น SMG อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ปรับเป็น 75 จะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าจะทำให้เราเห็นศัตรูในระยะกลางกับระยะใกล้ได้ชัดที่สุดแล้วก็ระยะการมองเห็นก็เยอะมากขึ้นนะครับรัศมีนั่นแหละแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับมีหลายคนสงสัยนะว่าผมทำไมเล่น MP แล้ววิ่งเร็วจังเลยนะครับก็คือว่า FOV นี่แหละมันมีผลนะครับไม่ใช่ว่าเราปรับ FOV น้อยหรือว่า FOO หรือว่า FOV เยอะเนี่ยทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นหรือช้าลงไม่เกี่ยวนะครับคือถ้าสมมุติว่าเราเอามุมกล้องมาต่ำนะครับมันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราวิ่งช้านะครับแต่จริงๆแล้วมันวิ่งเร็วเท่ากันนะครับแล้วเวลาที่ปรับ FOV มา 75 หรือกว้างสุดเนี่ยมันจะเหมือนมีความรู้สึกเหมือนมันวิ่งเร็วกว่าแต่จริงๆแล้วมันวิ่งเร็วเท่ากันนะครับอันนี้ต้องอธิบายก่อนเด้อส่วนกราฟิกนะครับกราฟิกเนี่ยผมก็จะเปิดเป็น medium นะครับแล้ว frame rate นะครับก็ปรับเป็น max นะครับทุกคนก็คือว่าคุณภาพกราฟิกเนี่ยผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าปรับ High หรือปรับ Very High อะไรประมาณนี้ยิ่งจะทำให้ frame rate ของเราตกนะครับยิ่งโทรศัพท์ไม่ได้แรงมากเนี่ยแนะนำเป็น low เลยยิ่งดีนะครับแต่ว่าถ้าใครไหวเนี่ยก็ปรับเป็น medium สักหน่อยละกันเพราะว่าจะทำให้ความละเอียดภาพของเราเนี่ยชัดมากขึ้นนะครับแล้วอีกอย่างต่อไปก็คือ frame rate ก็ต้องปรับให้สุดนะครับยิ่งมี max เท่าไหร่ยิ่งมีสุดเท่าไหร่ก็ต้องปรับให้มากที่สุดนะครับเริ่มเจ็บลิ้นละแล้วทุกคนสังเกตเห็นไหมครับว่าผมเนี่ยจะไม่เปิดนะครับเรื่องของความกว้างมุมมองรวมถึง real time shadow นะครับหรือเงานั่นเองผมจะไม่เปิดเพราะว่ามันยิ่งทำให้เราแบบดูคนยากมากขึ้นแต่มันมีข้อดีตรงที่ว่าบางทีมีเงาสะท้อนเข้ามาในประตูอะไรแบบนี้นะครับมันก็มีโอกาสที่จะเห็นศัตรูก่อนได้เหมือนกันแต่แนะนำว่าไม่ต้องเปิดละกันนะครับถ้ายิงในระยะกลางเนี่ยมันยิ่งทำให้ดูคนยากมากขึ้นสำหรับผมเนี่ยแต่ถ้าใครแบบไม่ได้มีปัญหาหรือว่าไม่ได้ติดขัดอะไรมากมายขนาดนั้นก็เปิดไว้ก็ได้นะครับเพื่อความสวยงามหรือว่าเห็นศัตรูในระยะใกล้แบบเราแอบดูอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนเรื่องของความไวนะครับเอาเป็นว่าผมจะเลื่อนให้ทุกคนดูไปแบบ real time เลยแล้วกันนะครับให้ทุกคนเลื่อนดูแล้วก็ปรับใช้นะครับก็หยุดหยุด pause ดูแล้วกันนะครับทุกคนโอเคไปครับ stop นะทุกคน stop นะบอกไว้ก่อนนะ เลื่อนไปเลื่อนไป อันนี้ความไวในการยิงนะครับ ความไวในการยิงก็ประมาณนี้ โอเค ส่วนต่อไปก็ gyroscope ครับ gyroscope ก็ประมาณนี้เลย คือบางทีก็อาจจะปรับไม่เข้าที่บ้างนะครับทุกคน ปรับไปปรับมาอยู่เลยช่วงนี้ โอเคก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับ BR สำหรับ Multiplayer นะครับ ส่วนต่อไปก็เป็น BR เลยแล้วกันนะครับ BR ก็จะประมาณนี้ครับโอ้ย BR คือปุ่มก็อาจจะเยอะเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าทุกคนก็ลอง stop แล้วก็ลองศึกษาลองดูแล้วกันนะครับ ซึ่ง ผมเล่น4นิ้วด้วยนะครับมันก็เลยดูยากนิดนึงคือยังไงเดี๋ยวผมจะไปเจาะลึกอีกทีแล้วกันนะครับเรื่องของการตั้งค่า BR นะแต่เอาจริงๆผมจะมาพูดถึงเรื่องที่มันแบบเหมาะที่สุดแล้วก็การตั้งค่าแบบให้ปุ่มมันเข้ามือของเรามากที่สุดนะครับเอาเป็นว่าก่อนที่เราเนี่ยทุกคนเห็นไหมมันจะมีปุ่มนอนด้วยแต่ว่าหลายคนอาจจะยังหาไม่เจอนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปตั้งค่าพื้นฐานของ BR ก่อนละกันนะครับซึ่งตั้งค่าพื้นฐานของโหมด BR เนี่ยผมอาจจะยังไม่ได้ปรับอะไรมากนะครับก็อยู่เหมือนเดิมเลยนะส่วนเรื่องของเล็งยิงนะครับก็ไม่อะไรผมไม่ได้ปรับหรอก <laughs> พวกนี้จริงๆผมยังไม่ได้ปรับอะไรมากมายนะครับส่วน gyroscope ก็เปิดนะครับ FOV เป็นสุดนะครับอันนี้ของมุมมองบุคคลที่1เท่านั้นเหมือนกันแต่ถ้าใครเล่นแบบบุคคลที่3ก็ไม่จำเป็นก็ได้นะครับแต่อันนี้เนี่ยมันจะมีอะไรที่แตกต่างรู้ไหมครับทุกคนมันมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือการซ่อนปุ่มหมอบ <laughs> ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยทุกคนที่ทุกคนแบบไม่มีอ่ะก็คือมันจะมีตรงเนี้ยทุกคนเห็นไหมนี่แหละคือมันจะเป็นซ่อนปุ่มหมอบกดนั่งค้างเพื่อหมอบนะครับถ้าสมมุติว่าเราเปิดนะครับก็คือมันจะเป็นการกดนั่งค้างเพื่อหมอบนะครับแล้วมันแบบใน BR ค่อนข้างกดยากเพราะว่า BR มันมีแบบขึ้นเขาลงเขามีเนินอะไรแบบนี้มันจะติดปัญหาแบบเวลาเรากดนั่งค้างแล้วมันไม่นอนให้เรานะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อเสียสำหรับ BR นะครับแนะนำให้ทุกคนปิดตรงนี้แล้วก็มันจะเป็นการเปิดปุ่มหมอบให้เรานั่นเองนะครับโดยการที่เราไม่จำเป็นต้องมากดนั่งค้างเพื่อหมอบนั่นเองก็การตั้งค่าในโหมด BR พื้นฐานก็ประมาณนี้นะครับไปสู่การควบคุมต่อไปนะครับก็คือการตั้งค่านะครับเอาเฮ้ยในโหมด BR โอเคก็จะมีปุ่มนอนมาแล้วนะครับนี่ฮะปุ่มนอนนะครับทุกคนก็ปุ่มนอนผมก็จะเอาไว้ตรงนี้จริงๆแล้วปุ่มกระโดดปุ่มนอนปุ่มนั่งเนี่ยผมแนะนำว่าให้ปรับอยู่ในระดับเดียวกันกับ MP นะครับซึ่งทำให้เราแบบคุ้นชินมากขึ้นทำให้เราไม่ต้องไปปรับแก้ไขเรื่องฝีมือของเรานะครับแล้วอีกอย่างก็คือถ้าเราปรับไม่ได้คล้ายกับ MP แล้วเราเล่น BR แล้วกลับมาเล่น MP อะไรประมาณเนี้ยเหมือนคนละเกมเลยนะครับผมแนะนำว่าให้ปรับคล้ายๆกันให้มากที่สุดจะดีกว่านะครับนี่แหละก็จะมีปุ่มนอนแล้วก็ปุ่มนั่งปุ่มกระโดดอะไรก็ประมาณนี้ส่วนจะมีเรื่องของการย้ายนี่ครับคอนโซลของการปรับเปลี่ยนปืนอะไรประมาณนี้นะครับกระเป๋าอะไรเงี้ยผมก็จะขยับมาอยู่ด้านขวามากขึ้นนะครับส่วนต่อไปก็จะมีเรื่องของยานะครับตอนแรกยาก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมผมก็จะย้ายมาตรงนี้นะครับแต่ว่าอย่าให้มันบังเรื่องของระเบิดนะครับซึ่งเวลาเรากดระเบิดไปเนี่ยเห็นไหมครับทุกคนมันก็จะมีบังนิดนึงนะครับอย่าให้มันบังนะทุกคนแนะนำแล้วยาก็อยู่ประมาณนี้ทำให้เรากดง่ายมากขึ้นนะครับส่วนที่สำคัญนะครับตั้งค่าทุกคนเห็นไหมปุ่มตั้งค่าครับเหมือนเดิมครับไว้ตรงกลางครับผม <laughs> แต่ที่อยากให้ทุกคนแบบมาสังเกตมากที่สุดนะครับก็คือปุ่มเดินนะครับเห็นไหมทุกคนผมเนี่ยจะเอาปุ่มเดินแบบใหญ่กว่า MP เพราะว่าเราสามารถแบบเดินจุกได้นะครับไม่จำเป็นต้องวิ่งตลอดเวลานะครับใน BR มันจะมีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับส่วนแผนที่ใน BR ก็จำเป็นมากๆนะครับก็ปรับให้ขนาดมันดูใหญ่ ให้มากที่สุดก็จะดีที่สุดนะครับแบบแผนที่ใหญ่แต่ว่าไม่ได้บังหน้าจอเรามากเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับก็แนะนำให้ปรับนะครับเพราะว่าแผนที่ BR เราต้องสังเกตดูให้บ่อยที่สุดนะครับจะเป็นประโยชน์กับเรามากๆส่วนต่อไปก็เหมือนเดิมครับผมนี่ฮะก็คือปุ่มยิงนะครับอันนี้จะเป็นปุ่มยิงด้านขวามาไว้ด้านซ้ายอีกแล้วแล้วก็ปุ่มยิงด้านซ้ายก็จะเป็นซ่อนไว้นะครับอันนี้ผมจะเอาไว้ประมาณนี้เด้อส่วนต่อไปก็จะเป็นปุ่มนี่ครับเขาเรียกว่าปุ่ม zipline อะที่มันขึ้นเป็นเชือกอะไรนะที่มันขึ้นเชือกอะทุกคนก็เอาไว้ใกล้ๆมือนะครับก็จะดีที่สุดนะทุกคนเพราะว่าไอ้นี่เนี่ยมันจะไม่บังจอของเราอยู่แล้วแหละมันจะมาขึ้นต่อเมื่อเราเนี่ยอยู่ใกล้ zipline นั่นเองนะครับจริงๆเนี่ยผมว่าจะย้ายมาอยู่ตรงปุ่มเดียวกับรถก็ได้นะครับทุกคนแต่ผมเอาไว้ตรงนี้ก่อนละกันกลัวว่ามันจะอยู่ใกล้กันมากเกินไปส่วนต่อไปก็จะเป็นปุ่มขึ้นรถลงรถนะครับปุ่มขึ้นรถลงรถเนี่ยผมจะเอาไว้ด้วยกันเลยนะครับทุกคนก็คือว่าเราจะได้คุ้นชินเวลาเราขึ้นรถเนี่ยเราก็กดตรงนี้เราลงรถเราก็กดตรงนี้อะไรประมาณนี้นะครับแต่มันจะมีข้อเสียตรงที่ว่าเวลาที่เราแบบขึ้นรถไปเนี่ยเรากด2ครั้งใช่ไหมเราแบบรีบขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะโดดลงเองนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสียนะส่วนปุ่มเพื่อนนะครับก็ไว้ตรงนี้รวมถึง scoreboard นะครับก็ไว้ข้างบนนะครับแล้วก็ปุ่มซูมของผมก็เอาไว้ตรงนี้นะครับทุกคนอันนี้ผมจะเล่น4นิ้วด้วยนะครับแต่จะปรับความโปร่งใสทั้งปุ่มยิงแล้วก็ปุ่มซูมแบบต่ำสุดเลยนะครับและที่สำคัญนะครับอันนี้ผมคิดว่าสำคัญเหมือนกันมากๆนะครับก็คือปุ่มกล่องนะทุกคนเห็นไหมตรงเนี้ยผมเอาไว้ตรงนี้นะครับซึ่งปุ่มกล่องนี้เนี่ยผมจะปรับขนาดแบบไม่ได้เล็กเกินแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินนะครับผมปรับให้มันมาอยู่ขวามือให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าที่เราแบบเลือกของหรือว่าเก็บของเนี่ยเราสามารถกดได้โดยเอานิ้วโป้งนิ้วขวาของเราเนี่ยกดเอื้อมถึงนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปอยู่กลางจอนะครับมันจะเกะกะแล้วเวลาที่เราเจอคนเนี่ยเราสามารถกดปิดได้ง่ายนะครับรวมถึงปุ่มที่เป็นเก็บของใกล้เคียงด้วยนะครับที่เป็นรูปมือเหมือนมืออะไรสักอย่างนี่แหละผมก็เอามาไว้ใกล้ๆกันนะครับแต่โดยรวมก็ต้องปรับให้เข้ามือทุกคนด้วยนะครับจริงๆแล้วทั้ง MP แล้วก็ BR เนี่ยทุกคนก็ไม่จำเป็นต้องปรับให้เหมือนผม 100% ก็ได้นะครับเพราะว่าความถนัดของเราแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ฝากไปด้วยนะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับเรื่องของการปรับปุ่มต่อไปก็กราฟิกก็คล้ายๆกันเลยครับกราฟิกผมก็จะปรับเป็น medium แล้วก็ frame rate เป็น max นะครับส่วนต่อไปความไวครับความไวอันนี้ผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะเข้ามือพอสมควรในช่วงนี้นะครับก็เอาเป็นว่าให้ทุกคนดูเลยแล้วกันว่าผมปรับยังไงนะครับอันนี้ก็ผมปรับประมาณนี้เลยนะทุกคนก็ลองดูเอาไว้ จะได้ยิงแม่นๆหน่อย <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ครับก็แคปดูได้นะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นความไวในการยิง ก็ปรับประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นความไว gyroscope นะครับปรับแบบงงนิดนึงนะทุกคนก็ลองใช้กันดูแบบผมก็ได้นะยิงนิ่งแน่นอนนะครับใครเล่น sniper ตั้งค่าความไว gyroscope แบบผมรับรองแม่นชัวร์ฮะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับผมทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับชมนะครับวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกก็เป็นการตั้งค่าเพื่อเป็นการฝึกฝนตัวเองนะครับเพื่อที่ต้อนรับในซีซั่นใหม่นี้นะครับทุกคนก็จะได้เจอกับการปั่น rank ใหม่แล้วก็ต้องขยันกันใหม่เพื่อเก็บแต้มขึ้นสู่ rank Legendary นะครับในซีซั่นหน้าก็ขอให้ทุกคนสู้ๆแล้วก็ขึ้น rank Legendary ให้หมดทุกคนเลยนะครับใครที่เป็น FC ช่องผมนะครับในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ถึง 500 ไลค์กันด้วยนะครับทุกคนถ้าผมแบบทำการฝึกฝนมายังไงนะครับผมก็จะมีการอัปเดตเรื่องของการตั้งค่าแล้วก็เทคนิคการเล่นด้วยนะครับก็ฝากกันไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้เจอกัน EP หน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย